เปิดประสบการณ์การดูแลเบาหวานไปด้วยกัน แอปพลิเคชัน mySugr ช่วยให้ผู้ใช้งานรวบรวมข้อมูลที่สำคัญในการดูแลเบาหวานไว้ในที่เดียว และพร้อมส่งต่อข้อมูลเหล่านั้นให้กับแพทย์ผู้รักษา ส่งต่อข้อมูลเบาหวานของตัวท่านเอง ให้กับผู้ดูแลหรือทีมแพทย์ผู้รักษาได้อย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการดูแลแบบบูรณาการ พร้อมส่งต่อข้อมูลที่ทำการบันทึกไว้จากเครื่องตรวจระดับน้ำตาลของท่าน ไปยังแอป mySugr และแพลตฟอร์ม RocheDiabetes Care ให้การดูแลเบาหวานเป็นเรื่องง่าย ด้วยการส่งผ่านข้อมูลเหล่านั้นไปยังแพทย์ผู้รักษา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน mySugr ซึ่งพร้อมรองรับการใช้งานภาษาไทยได้แล้ววันนี้